เนื้อมันบ่แซ่บเด้นี่ เออมากินหยังอยู่นี่ผู้เดียว
เนื้อแม่นว่างไปซุ้ม
โอ้ยเป็นชั่วโมงแล้วนี่
แมงวันตอม
เออแมงวันตอมนี่นี่
เจ้าจะไปกิน
ไปไปไปอย่าไปกินนี่นี่นี่
โอ้เนื้อสดๆเลยนี่เห็นปะนี่มีตับด้วย นี่ผักนี่ถูกมากเลยนี่ถูกมากเลยนี่
อะไรครับถูก
สามสิบกีบเองไม่ถึงบาทนะนี่
คนละกีบมันเขาเรียกชื่อมา
นี่เนื้อนี่
เฮ้ยไปไปกินเลย
ครับขออนุญาตครับน้ำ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 บ่ไหลครับ
เอา
โอ้
น้ำน้ำบ่ไหล
เดี๋ยวผมไปช่วยครับ
ไปเนี่ย โอ้เนื้อมันงามเดี๋ยวเนาะพี่น้องเลย โอ้หมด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  โอ้เนื้อพี่น้องเลย
ไอ้ไอ้ไอ้
สวัสดีครับ
ไอ้ครับ หมูไอ้มาหา
เอ้า ไม่คือบ่โทรมาเนาะเพิ่นหาโดนบ่ครับ
ไอ้โดนแล้ว
โอ้ยเนี่ย
อ่ะซอยซอย ตอนนี้ โอ้เป็นแต่แซ่บที่สุด กิน กิน แซ่บ อ่ะ เดี๋ยวนะจำ อืม
ห้วยข้ากินหยังน้อง
นะครับ เนื้อครับ
เนื้อบ่
ยอดเลย
ว่าคือเป็นแต่แซ่บ
แซ่บขนาดนั้นครับ
โอ้ มามากินได้ป่ะ
แม่นครับ
โอ้เป็นแต่แซ่บเนาะ กินได้ป่ะ
มาทำไมอืมครับ ยัง
นี่ตับนี่
ตับให้อาย
อืมเอาลุงเหรอ
กินได้ป่ะ กินได้ป่ะ
ได้
กินได้ป่ะทำได้
ได้
อืมครับเว้ย
มาถ่าย
ไปไหมครับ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 อืม ไปไปไป
ไปได้
เพื่อนเพื่อนแล้ว
ช่วย เอิ้นไผเอิ้นไฟก่อน
เจ๊ตะกร้อป่ะ
เดี๋ยวก่อนไป
เฮ้ยเขาเอิ้นเหรอเจ๊ตะกร้อ
เออแล้วแล้ว สบาย
เอาลุงครับลุง
นะ
เพื่อนเดินนะครับคุณอ่ะไปครับ
เอา
เพื่อนเดินเลยดิครับ
เพื่อนเราบอก
แมนครับ
ก็ไม่สิกินนะ
เพื่อนเดินนะครับไปไปไป
อืม
อย่าเฝ้าครับ
เอา
ไปไปไปเฝ้ามากินครับ รอลุงวันไปแล้วครับ กินเลยครับวันนี้ผม แซ่บครับแซ่บ
อืม นี่ห้องเลยไปเบิ่ง
โอ้เฝ้าด้วยครับผมเพิ่งมานึงอ่ะ
โอ้หน้าหัวมาจากครับ
โอ้เดี๋ยวผมไปเบิ่งกันเรื่องอะไรวะ ญี่ปุ่นป่ะครับญี่ปุ่นป่ะ
แม่นครับผมนะครับ อืม โอ้ของเสียครับพี่น้องครับ
ไอ้
ครับ
รถเจ้าว่าคันสีขาว
แม่นครับผม
ถึงส้น ไปเบิ้งเขาถามหาอยู่
นี่ครับ
มีอันไปเบิ้งว่าเสียผมอ่ะ ว่ารถส้นเนี่ย นั่นละละ ตั๋วง่ายตั๋วคน อ่าผัวมึง ใช่ปะ ใช่ปะ แซ่บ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 
อ่ะกิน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  กินกิน
กินกินกินอิ่มอิ่มแล้วไออิ่มแล้ว หิวน้ำหิวน้ำมาหาน้ำกินกัน
กิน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 เลยกินกินเลย
เรากินแล้ว
ท่านใหม่เหรอกินเลย กิน
มดมด ใครเอื้อนตัว เขาบอกว่าเขาไม่หาถึงจะไปเอื้อนตัว แม่ ขนาดเขายังห้องเลย
สบายใจเลยบาท
เอ้า
เนื้อบ่แซ่บเลยนี่เออมากินหยังอยู่นี่ผู้เดียว
ว้ายเนื้อแม่นมากไปซุ้ม
โอ้ยเป็นชั่วโมงแล้วนี่
อันนี้อะไร
เออแมงวันตอมนี่นี่
เจ้าจะไปกิน
ไปไปไปอย่าไปกินนี่นี่นี่
เจ้าไปเบิ่งดูจะไปลองไปล้างมือล้างมือมึงดู
เออ
ไม่เชื่อโลกบ่
มันก็แซ่บอยู่เด้
นี่บ่สดบ่สด
แดงคุณน่ะแมงวันตอมมึงมึง
เออ
เขาห้องผมอีกบ่
ห้องแล้วเนาะ ไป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 
เจ้าไปเบิ่งดู
เออ
น่ากันโง่เนาะ
โง่เลยเนาะไป
จอบเบิ่งเจ้าแล้วเมื่อกี้ข่อยเบิ่ง
คือกัน ไปไปเฮา
ไม่แดกดอก